คุณคิดว่าปลาน่ากลัวแค่ไหน มาดู 5 อันดับปลานักล่า ที่โหดที่สุดในโลกบางตัวกัดแรงยิ่งกว่าหมา อันดับ 5 ปลางูแวมไพร์หน้าตาเหมือนหลุดจากหนังสยองขวัญ มันมีเขี้ยวยาวเหมือนแวมไพร์เอาไว้พุ่งแทงเหยื่อให้ทะลุ เจอตัวนี้ในแม่น้ำอเมซอนเหยื่อหนีแทบไม่ทัน อันดับ 4 ปลากัดน้ำเค็ม นี่คือปลาตัวใหญ่ที่ชอบพุ่งชนเหยื่อด้วยแรงเต็มสปีด นักตกปลายังยอมแพ้ให้ความดุของมันบางตัวกระโดดงับนกกลางอากาศด้วยซ้ำ อันดับ 3 ปลาบาราคูด้า พวกมันพุ่งเร็วเหมือนจรวด ฟันเหมือนมีดโกน ถ้าเผลอว่ายน้ำใกล้ๆมัน อาจกลายเป็นเหยื่อในพริบตา อันดับ 2 ฉลามขาวยักษ์ ราชานักล่าแห่งท้องทะเล กัดทีเดียว แรงเทียบเท่ารถ10 ล้อชน แม้แต่นักว่ายน้ำยังต้องกลัวอันดับ 1 ปลาปิรันย่า นักฆ่าฝูงเล็กที่โหดที่สุดในโลก ฟันคมเหมือนมีด กัดเร็วเป็นฝูง เหยื่อที่พลาด เหลือแต่กระดูกในไม่กี่วินาทีนี่แหละ ปลาที่คุณไม่อยากเจอในชีวิตจริง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้า กับสัตว์โลกที่คุณไม่เคยคิดว่ามีอยู่จริง